สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชียร์สุดขั้วคว้าตั๋วทัวร์บอลโลกลูกฟุตบอลที่ผมถืออยู่นี่นะครับ รุ่นว่าอัสเตกานะครับใช้ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เม็กซิโกนะครับลูกฟุตบอลลูกนี้นะครับตั้งชื่อตามสนามในนัดเปิดแล้วก็ในนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับและในช่วงรู้สุดขั้วนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เช่นเดียวกันจะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยครับมาสคอตของศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ประเทศเม็กซิโก ที่ชื่อว่าปีเก้นั้น ดูไปแล้วเหมือนลุงแก่สวมหมวกจังโก้สไตล์เม็กซิกันอย่างเท่ แต่แท้จริงแล้วเจ้าปีเก้นั้นก็คือพริกหยวกเม็กซิกันนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือตั๋วฟุตบอล สอง ใบแรกในประเทศไทยนะครับที่อยู่ในมือผมแล้วแล้วก็มีผู้โชคดีจากรายการเรานะได้รับไปแล้วด้วยนะครับแต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับยังมีตั๋วฟุตบอลนะครับรอคุณผู้ชมอยู่นะครับในรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนะครับอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับพร้อมกับไปทัวร์นะไปเที่ยวที่แอฟริกาใต้ด้วยนะครับเพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับโหวตทีมที่ท่านชื่นชอบนะครับโดยพิมพ์ชื่อทีมเข้ามานะครับแล้วก็ส่งเข้ามาที่ สี่สองสอง หนึ่งสองศูนย์สอง นะครับสำหรับท่านที่อยากจะชมฟุตบอลโลกในรอบรองและก็รอบชิงนะครับตั๋วฟุตบอลและแพ็กเกจทัวร์ยังรอท่านอยู่ ยิ่งโหวตมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับวันนี้เอกลาไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนการเชียร์สุดขั้วโดยช้าง
ทุกความเคลื่อนไหวของ สามสิบสอง ทีมในบอลโลก สองพันสิบ ทีมไหนเด่น ทีมไหนนำ ทีมไหนน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ คลิก เอ็มคอท ดอท เน็ต
สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เป็นสมาคมฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก Honda ชวนเกาะติดอังกฤษสู้ศึกลูกหนังโลกลุ้นโชคมันแบบง่ายๆ เพียงทายว่าอังกฤษจะเข้ารอบไหน ชิง Honda Scoopy i ลายสิงโตคำราม หนึ่งร้อย คัน วันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น